คลิปวิดีโอเราพยายามที่จะพาเพื่อนๆแฟนคลับที่ดู วิดีโอของเราในแต่ละคลิปนะคะ เราพยายามพากินพาเที่ยวที่ไหน ที่เรามีความสุขเราก็จะมาแบ่งปันเราก็จะมาแชร์ความสุขด้วยกันนะคะเกิดบางคนไม่มีโอกาสได้เที่ยวในต่างประเทศเหมือนเรา เราก็ขอส่งความสุขนี้ผ่านวิดีโอผ่านช่อง YouTube ผ่าน แฟนเพจผ่าน Facebook นะคะ แล้วอย่าลืมติดตาม YouTube ช่องนิภาวรรณทัศนะ ชอบกินเที่ยว และก็เพจวัย60พาตะลุย กินเที่ยวแล้วก็ Facebook นิภาวรรณทัศนะชอบกินเที่ยวเช่นกันนะคะ เกาลัดนะคะ ภาษาอังกฤษสายเยอรมันเขาเรียกว่ามาโรนี อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก เนื้อสัตว์นะคะพวกไส้กรอกพวกแฮมต่างๆ ตลาดนี้จะขายเฉพาะวันพุธและวันเสาร์ อันนี้เป็นร้านขายน้ำผึ้งนะคะฮัลโหล อันนี้ราคาน้ำผึ้ง แต่ละชนิดนะคะ ดังกระชน อันนี้ก็ขายพวกแฮมพวกไส้กรอกเยอรมันและจากประเทศอื่นๆจ้า ในแถบยุโรปนะคะ อันนี้เป็นร้านขายเค้กและขนมปังต่างๆ ฮัลโหล ดูขนมปังแต่ละชนิดนะคะ น่าทานมาก ยิ่งเค้กนะคะ มีเค้กช็อกโกแลต เค้กสตรอเบอรี่ เค้กอัลมอนด์ และเค้กอื่นๆที่เราไม่รู้จัก <laughs> ฮัลโหล เราอยากให้ดูผักของที่นี่นะคะ ดูสิคะ กะหล่ำหัวแหลมมากเลยอะกะหล่ำสีม่วงนะคะ โห หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไกด์กำลังดูแผนที่ว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ อันนี้เป็นโซนของดอกไม้ ดูดอกนี้ใหญ่มาก ถ้าเป็นบ้านเราก็คือดาวเรืองเนาะ ดอกใหญ่ๆ Go to look the vegetable yeah.
Because here, this direction,
อันนี้เป็นโซนของผลไม้ อันนี้มันฝรั่งก็มีหลายชนิดเช่นกันนะคะ มันฝรั่ง ฮัลโหล โอ้ very big one. This are product of Germany.
Yeah, from here, from the area.
อ๋อ อันนี้เป็น
Alles regional.
ผักของ
Regional. From to me.
ที่นี่นะคะ What is name?
Filterkraut. Spitzkraut.
อ๋อ นี่ชื่อ Spitz Ground โห
Galam.
กะหล่ำปลีฝรั่ง
Lamb, lamb.
แหลมมาก ดูสิ
Galam lamb.
กะหล่ำแหลม กะหล่ำปีแหลมนะคะ ตั้งกระชุน เกาลัดนะคะ ภาษาอังกฤษสายเยอรมันเขาเรียกว่ามาโรนี ตลาดสดของเขาก็คือจะขายดอกไม้ และก็ผักผลไม้ แต่ไม่มีพวก เนื้อหมู หรือซีฟู้ดนะคะ อยากให้ดูว่า องุ่นเขาว่าน่ากินมากๆ อันนี้ขิงเหมือนบ้านเราเลยจ้า ขิงสด ราคา100 กรัม 2.25 กิโลละ 22.50 โหดูผักเขาสิคะ กะหล่ำอะไรเนี่ย
กะหล่ำปลีขาว
โอ้ดูสิ เคยเห็นไหมคะ แหลมเฟี้ยวเลย อีกร้านก็เหมือนกันนะคะฤดูนี้ เป็นฤดูแอปเปิล จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่องุ่นเขาน่าทานมากเลยอ่ะ สงสัยหวานน่าดูเลยจ้ะ โอ้ถั่วอะไรเนี่ยเม็ดเบ้อเร่อเลยอ่ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาส ก็จะเอาข้าวของมาขาย เพื่อประดับตกแต่งร้านหรือที่บ้านนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อย ไม่เคยกินอ่ะ
You eat and see?
อร่อย
Ja.
เขาเรียกอะไรนะ
Zwetsche. Zwetsche.
สเวสเตอร์ 1.49 เขาเรียกผลไม้ว่าสเวสเตอร์ ก็บอกว่าสเวสเตอร์ 1.49 ต่อ 500 กรัม